คุณพีมนะคะ คุณ Bright นะคะ ที่วันนี้เนี่ยให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ
โอเคครับผมมองนะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
และลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณหญิงฟิโนล่าจาตามระค่ะ แล้วก็มิสเตอร์โรเบิร์ตมาร์เรลเลฟเลอร์ผู้จัดการทั่วไปนะคะ โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะได้เสื้อสวยๆนะคะนำไปใส่แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนเสื้อยืดบอกรักแม่ได้นะคะที่บริเวณหน้างานของเราค่ะ
หนึ่งสองสาม เอาครับหนึ่งสองสาม
ลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะ แขกผู้มีเกียรติให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะคะ Please stay still on stage, please, to take a photo together. ลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณภัสราหงสกุลค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะหม่อมหลวงกัลยากรเกษมศรีให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนันทมาลีพิรมภักดีนะคะ ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอกราบเรียนเชิญ